ป้อนได้อยู่
ที่นครพนมก็ทำทำคุกกี้
ค่ะ
อืม
ทำ kale จากคุกกี้ เฮ้ยทำคุกกี้จาก kale
บ้านไร่ใหญ่บัวศรีอันนี้คือ
เป็นชื่อเพจเป็นชื่อ
Kale kale
อืม
ที่นี่เลยค่ะ
powder
Kale powder
ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
organic ทำไมออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ออร้อยเปอร์เซ็นต์ออร์แกนิก
ทำไมต่างกัน
อ๋อมีแต่ kale powder ใช่ไหมอย่างอื่นมีไหมอันนี้คืออะไรคะ
ใช่ค่ะ ตัวอื่นยังยังไม่มี อันนี้คือผงมัน
อันนี้ก็
ตัวอย่างตัวอย่าง
นะคะ นี่ค่ะคือผงเคียวอยากให้ลองดมดูว่ามันไม่ได้กลิ่นเหม็นเขียวแบบนั้น
อ๋อ อืม
ตัวอื่นก็จะแตกต่างกันนะคะ
อืมอืม กลิ่นใช่ใช่
กลิ่นแต่ละพืชจะไม่เหมือนกันเลย
อืม อันนี้คือ kale อย่างเดียวไม่ได้ผสมอย่างอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่คือเพียวเลย
อืม
หอม
เราเรามันจะเก็บได้ประมาณสักนานไหมคะ
อ่าหกเดือนก็หนูว่านี่แหละค่ะใช่ใช่จริงๆอ่ะมัน
น่าจะโอเคนะอายุอายุเก็บ
ถ้าสุญญากาศ
เก็บได้เยอะกว่านั้น
อืม
อันนี้หกเดือนใช่ไหม
อ่าแต่ แต่แต่ด้วยเทคโนโลยีหรืออะไรหลายๆอย่าง
อันนี้คือทำเองใช่ไหมคะนี่เอาจุ่มลองชิมดู
ทำเองค่ะ มันกี่จะสองอันแล้ว หวานไปไหมคะมันมันจะมีแบบ
อร่อยไหม อร่อยใช่ไหม
หวานกับแบบ
อร่อยไหมพี่นี่ ไอไอขนมเขาอะ
มันมันเลี่ยนไป
เอามันหวานไปใช่ไหมแสดงว่าเจ้าไม่ค่อยกินหวานอ๋อ
มันเลี่ยนมันไป
ได้ค่ะ ติติชมได้เลยค่ะ
อืม อ๋อเดี๋ยวเราจะลอง
ที่ได้ชิมไปนั้นด้วย ที่เขาทำอะคุกกี้จากเม็ดกระบอกอะ
อืม
โอ้เหมือนเหมือนแอลมอนด์ใช่ไหมคะ
ใช่เข้ามาผสม
อัลมอนด์อีสาน
เขาก็เป็นออร์แกนิกเหมือนกันเขาส่งเนเธอร์แลนด์
ที่ที่คิดไว้นี่จะทำผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้าง
ที่คิดไว้คือ
คุกกี้จากเม็ดกระบอกอะ
ถ้าเป็นพวกผักก็อยากทำเป็นผงค่ะ ในรูปแบบผง
อืม
ทำจากแป้งและ kale
อันนี้คือตัวแรกที่ที่น่าสนใจที่
ผง kale
อืม
ที่ลูกค้าสนใจ
นี่
เข้าไปผสมน้ำใช่ไหมคะเป็นเหมือนพร้อมดื่มอยู่ใช่ไหมคะ
อ่า เป็นอันนี้คือยังไม่ถึงขั้นที่เป็นนาโนค่ะ ถ้านาโนมันต้องใช้ฟีดได้
อืม
แต่อันนี้เราใช้แค่อบลมร้อน อันนี้หนูแนะนำให้เป็นเหมือนส่วนผสมที่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นไอติมเป็นสมูทตี้ใส่ใน
อืม อืม
เราเอาหน้าเอาผักกาแฟมาผสมนะ
ข้าวต้ม ใช่หรือหรือ
กินเป็นกาแฟด้วย
อ่าลูกค้าค่ะ จะมีบอกว่าเอาไปให้ลูกทานลูกอายุประมาณหกเดือนแล้ว ต้องการสารอาหารที่เพิ่มขึ้นแล้ว
อืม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 
คือเพราะว่าเด็กหกเดือนมันยังเคี้ยวอะไรได้ไม่เยอะเนาะพี่ใช่
เขาบอกให้เราไป test กับคนที่แพ้ผัก
อืม อืม
คนแพ้ผักก็คือคนแพ้สารเคมีในผัก
ค่ะ
เขาจะกินออร์แกนิกก็ได้
ได้ค่ะแนะนำได้เลย
หมอที่โรงพยาบาลนะเขา
จริงๆคือไม่ไม่ได้ผสมอย่างอื่นแต่มันจะมีความรสมีรสที่ออกมาเป็นรสของ
อืมก็เป็นรส
ใบผักเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันก็จะเป็นผงผง
อืมแล้วเราเคยวิเคราะห์สารอาหารไหมคะว่า
แต่ของ ก็อย่างที่หนูบอกว่าหนูกำลังจะรวบรวมให้ได้หนึ่งกิโลของตัวเนี้ยค่ะแล้วส่งไปที่เซ็นทรัลแลบ
อืมอืม อืม
เพื่อตรวจดูว่า
ส่งคนละหน้าเลยเหรอ
ตรวจดูเราจะเน้นตัวไหนเพราะว่าแต่ละตัวมันมี organic compound หรือว่าเราจะเอาตัวไหนอะไรเงี้ยที่เราคิดว่ามันเด่นอยู่ในตัวผักเราอะ
ค่ะ เอ่อพี่มีพี่ที่อยู่ภูหลวงค่ะแนะนำว่า
ให้ให้วิเคราะห์ตัวไหนเพราะว่ามัน
อ่าให้วิเคราะห์เป็นพวกคุณค่าทางสารอาหารพวกวิตามินอะไรที่ยังเหลืออยู่
อืม
เพราะว่าคือราราคาวิเคราะห์มันค่อนข้าง
ใช่ใช่ ถ้าเจ็ดพัน
<laughs> ทำไปทีละขั้นตอนดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าวิตามินเอ แต่ว่ามันมาผ่านกระบวนการมามันก็อาจจะแต่ว่า
ใช่ใช่
ซี
อาจจะไปดูตัวอื่นอืม
ใช่ค่ะ
ซีหายไปหมดเลย
เพราะว่าเออด็อกเตอร์ที่เขาพอดีไปรู้จักเขาเขาก็บอก
อืม
เอมันจะต้องออกมาต้องมีน้ำมัน
เขาก็แนะนำว่า ทำพวกเนี้ยดีนะแต่ถ้าทำให้ดีคือควรที่จะเป็น freeze dry มากกว่า
อืม
แต่ freeze dry มันราคาค่อนข้างสูงมากอืมมัน
อืม ฟิตได้ใช่ อืม
แต่มันแต่อาจารย์นะที่สพัฒน์ แกก็ยังบอกว่าผมก็อยากทำ freeze dry แต่ว่าแกเสียก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยแบบอ่ะ
อนาคตค่อยๆทำไปอืม
ใช่ค่ะลองปรับปรุงพัฒนา
อืม
ไปเรื่อยๆ